มาก็เล่าบรรยากาศการแข่ง2สมรภูมิของ TCG PlayGround หน่อยดีกว่า
เออ
ก็คุณ1สมรภูมิผมอีก1สมรภูมิทั้งเสาร์และอาทิตย์
อ๋อ ของผมของผมนี่ต้องเล่าด้วยอ่ะคือมันทุเรศมากเลยนะ <laughs> ทั้ง2 วันเลย
นี่แหละครับสิ่งที่ทุกคนอยากฟังคือทุเรศมากครับ
<laughs>
พาโลไปไหนนะไปแวนการ์ดใช่ไหม
เอา ไปแวนการ์ด WGP
เป็นไงครับเวิลด์กลางปี
ครับเอาของผมก่อนแล้วกันนะ ผมว่าของคุณมันพีกอ่ะผมเอาผมก่อนดีกว่า
ได้
อ่ะต่อไปแอสซันเชิญครับ
ของผมนะครับไปแข่งงาน unionarena Grand Tournament นะครับที่ SC Plaza เป็นสายใต้นะครับไกล และรถไฟฟ้าไปไม่ถึง
ไปไม่ถึงด้วย
ครับการเดินทางก็คือนั่งใต้ดินไปลงสิรินธรนะครับแล้วโปโป้หัวหน้าทีมนะครับผมพาเดินไปขึ้นรถตู้ฟรีที่เขารอบริการอยู่
รถตู้ฟรีนั่งไปกี่ชั่วโมง
รถตู้ฟรี เฮ้ย15 นาทีได้มั้ง
อ๋อ15 นาทีอ๋อ
ครับรถตู้ฟรี
ครับ
ก็เป็นรถตู้อย่างดีนะครับเกรด VIP นะครับเพราะว่าทั้งคันนั่งกันมา3คน นะฮะ
อืม
ก็โอเคนะถือว่าบริการดีมันจะออกเป็นรอบๆ 10 โมง 11 โมงทีนี้เมาแอทโฮใครคิดถึงแอทโฮเมาแอทโฮผมไปถึงตรงนั้นน่ะขึ้นรถตู้ประมาณ
เมาส์ มาทำอะไรเกิดขึ้น
11 โมงรถออกนะรถตู้ออก 11 โมงแอทโฮถึงตั้งแต่
ใช่
9 โมงเช้า
มันผิดเวลาหรือมันรีบ
สมเด็จพ่อของแอทโฮปลุก 6 โมงเช้าครับ ตื่นได้แล้วลูกเดี๋ยวไปแข่งการไม่ทัน
ตื่นไปแข่ง
ครับ
5 ชั่วโมง
มันเลยมาก่อนแล้วมันก็โทรเร่งเร้านะครับให้สมาชิกในทีมมันอ่ะ
รีบมา
รีบๆมานะครับก็คือพี่กิตกับเตอร์
เออ อืม
เพราะว่ามันเหงาแล้วมันก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะเขายังจัดโต๊ะกันไม่เสร็จเลยครับ
มันเหงา อ่า
ก่อนจะไป KFC เขาก็ตรงนั้นผมบอกผมขิงคุณว่าศรีนครินทร์คุณดีผมว่า SC Plaza ดีกว่าผมอยากให้ที่เนี่ยอยู่ตรงอยู่ใกล้กว่านี้นะครับผมจะมาแข่งทุกเดือนเลยมันเป็นขนส่งเว้ยแต่ว่ามันเป็นห้างด้วย
เป็นไงฮะ เป็นห้างด้วย
มีห้างอยู่ข้างในขนส่งก็คือมีที่ขายตั๋วนะครับถ้าคุณแข่งแพ้คุณสามารถประชดชีวิตในการเดินไปซื้อตั๋วไปตะกั่วป่าลงใต้ไปได้เลย นะครับ มีตั๋วตะกั่วป่าแน่นอนกูเห็น สิ่งที่เด็ดตรงนั้นนะครับก็คือเกมเซ็นเตอร์ชอบมาก
อ่า
แหล่งรวมความบันเทิง
แข่งแพ้ก็ไปเล่นเกมเซ็นเตอร์แทน
มันครบวงจรไว้คือเกมเซ็นเตอร์ร้านบอร์ดเกมแล้วก็ร้านการ์ดเกม
อืม
ครบนะครับก็ไปถึงแอทโฮก็ตีปิงปองอยู่กับเซอร์2คนครับรอมีโต๊ะปิงปอง
โหแม่งใช้ชีวิตชิวๆว่ะ
ตีปิงปอง warm up ไงนี่คือการ warm up ก่อนแข่งให้เหงื่อออก
เออวอร์มวอร์ม
warm นะครับก็แล้วก็ไปนัดเจอที่ KFC ก็ไม่มีอะไรก็แข่งกันแหละก็ทำก็เขียน
อ่ะฮะ
decklist แข่งอะไรกันตามปกติ
อ่าฮะ
ก็ทำให้รู้ว่าช่วงนี้ก็คือที่เป็นม้ามืดจริงๆคือยูยูฮาคุโช
อ่าผมเห็นหลายคนเล่นหมดเลยนะติด
ตอนแรก
top เยอะๆมาก
ใช่มันออกมาคู่แบ็คโคเวอร์คนคิดว่ายูยูฮาคุโชเงียบยูยูฮาคุโชคือแบบว้าวเก่งทุกสี
อืม
นะครับก็แข่งกันเยอะแล้วก็ที่1ที่2ของงานนี้ก็คือมือ2ก็จะเป็นยูยูฮาคุโชหมดเลย
อืม
พวกผมก็ฝ่าฟันกันมานะครับแต่ว่าไม่ไหวครับดวงยิ่งรอบสูงแม่งดวงยิ่งปีศาจแต่ สิ่งหนึ่งที่ทำให้มาถึงรอบ top บนได้ก็คือการวางแผนในการวางมือของโปโป้
อืม
หัวหน้าทีมผมเขาวางมือโดยการที่มือหนึ่งคนส่วนใหญ่จะเล่น deck cost ใหญ่
อืม
แล้วผมเป็นมือหนึ่งเขาก็เอาผมไว้แต่ deck ที่ผมเล่นเป็น deck ตัวเล็ก cost 3 cost 4เอาไป aggro
อืมเอาไปโก้ใส่อืม
เอาไป aggro ใส่ มือสองเป็น meta
อืม
tier S tier 1ชนกันเลย tier บนตารางอ่ะหัวตารางชนกัน
อืม
นะครับแล้วมือสามก็จะเป็น deck freestyle
อะไรก็ได้
ก็คือทีออนทีเนี้ยซีรีส์ห้ามซ้ำกันแล้วก็หนึ่งในทีมของวันเนี้ยจะต้องมีซีรีส์จูจูสึไคเซ็นไฮคิวแล้วก็ไอดอลมั้ง
บังคับด้วย
บังคับในทีมต้องมีหนึ่งในสามซีรีส์นี้นะครับของผมเป็นจูจูสึอยู่แล้วนะครับเล่นโดยจอมมารนะครับเจ้าของห้องกาลเวลานะครับแน่นอนครับฝีมือของเขาเป็นที่ประจักษ์แข็งแกร่ง
อืม นี่
ไม่ทำให้ผิดหวัง
อ่า
แต่สกอร์ไม่ได้ฉีกครับช่วยๆกันแบก
เนี่ยมาแล้วมาแล้วพี่กิ๊กกิจ
มาเล่า อันเปล่า
พี่กิ๊กกิจคอมเมนต์มาว่านะครับเดี๋ยวมีเรื่องเล่าเลย
จัดไป
มันเล่าอะไรครับผมพี่กิ๊กกิจ
ฮ่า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 
ครับ
มาแล้วยังไงล่ะ
แม่งขำก่อนเลยพี่กิ๊กกิจจะเล่าอะไรครับวันนี้
เออถามก่อนเล่า
จริงๆแอสซันเล่าไปแล้วแหละแต่ผมต้องมาเล่าในมุมผมบ้างเพราะคนที่โดนมันคือผมยังไงล่ะ
เฮ้ยคุณโดนอะไร
ว่ามา นี่เลยย้อนความแอสซันบอกว่าไปแข่งที่ SC สายใต้ถูกไหม
ครับ
ผมก็ไปงานเดียวกันไปด้วยเพียงแต่ว่า
อ่า
ปกติอ่ะผมร่วมทีมกับโปโป้แล้วก็มีแอดโฮไปด้วย
ครับ ครับ
เพราะช่วงแรกๆอ่ะแอสซันจะมีธุระไม่ว่างจอมานยังไม่อยู่ในวงการจอมานไม่เข้าวงการและเซอร์ก็ขายของเป็นหลัก
ไม่ค่อยแข่ง ยังไม่เข้า ยังไม่แข่ง
พอทีเนี้ยโปโป้เขารวมทีม all star ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มแล้วได้ละ
อืม
แอดโฮที่เซียนการ์ดเนื่องจากว่ามันเรียนมาหนักมาก ถึงขั้นที่กระเฮี้ยนกระหือรืออยากเล่นเหลือเกินผมไม่เคยเห็นมันกระตือรือร้นขนาดนี้มาก่อนแอดโฮมันก็แบบว่าเรียกไปซ้อมเรียกไปอะไรหา
อืม
deck แบบเพื่อไปแข่งโดยเฉพาะเลย
อืม
เรียกได้ว่าถ้ามันขยันขนาดนี้ทุกคนจะได้ดูคลิปแบบอาทิตย์ละ5วันอ่ะแบบมีคลิปทุกวันแน่นอน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้โทษทีนะ
อ่า สาเหตุที่ไม่มีคลิปนะครับเพราะว่าเอาเวลาทำอย่างอื่น
จริงจริงจริงทีเนี้ยพอมันรวม หา deck กันได้แล้วเรียบร้อยปุ๊บ มันก็นัดแนะว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะชื่อทีมประมาณนี้นะไปแข่งวันนี้นะ ออกจากบ้านกี่โมงดีจะไปถึงที่นู่นก็วางแผนเดินทางกันแล้วก็ตกลงกันว่าเอ้ยเรานั่งรถเมล์ไปไหมเพราะว่า
อืม ครับ
มันจากอสาวรีย์ไปตุ้มเดียวถึงเลยนะ
อืม
ด้วยความที่สมัยเรียนอ่ะผมก็นั่งรถเมล์บ่อยแล้วผมก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็สะดวกดีนะยิ่งถ้าเราได้นั่งยาวๆนะชิล ก็เลยโอเค
อืม
มันนัดผมกี่โมงรู้ปะ ให้ทายเวลานัดปกติ
กี่โมงครับ เอ่อ9 โมง
เอ้ยคุณแม่งว่ะ
เป็นไง
9 โมงเป๊ะ
9 โมงเป๊ะ
มันนัดเลย9 โมงเป๊ะ ซึ่ง ถ้าคุณรู้จักสันดานแอดโฮคุณว่ามันจะมากี่โมง
10
10 โมง
ถูกต้องผมกะเลยมึงนัด9ใช่ไหมเดี๋ยวกูออกเลย10 โมง
<laughs>
นี่คิดจริงนะเนี่ย
อ่าฮะ
เตรียมตัวเลยอ่ะ9 โมงผมเพิ่งออกจากห้องน้ำเองเก็บกระเป๋าทำนู่นทำนี่หันมาดูแชทอ่ะแม่งเด้งตั้งแต่ประมาณ8
ครับ
โมงครึ่งพี่ผมกะเวลาผิดผมอยู่สาวรีมาหน่อย เป็นคุณรู้สึกยังไงอ่ะคือแล้วด้วยความที่ผมอยู่ไกลมาแล้วผมแค่เรียกมอเตอร์ไซค์ไปสาวรีอ่ะ
มันถึงเร็วมากถ้าเป็นคุณ
ผมก็แบบ เอาผมก็เลยงั้นออกเร็วหน่อยก็ได้ผมไปถึงอ่ะ9:30
อืม
เพราะมันเล่นมุกกันในกลุ่มว่าเนี่ยนัด9 โมงนะสุดท้ายก็9:30อยู่ดีผมไป9:30ตรงเวลาเลย
อืม
เซอร์ delay 15 นาทีเป็น9:45
อืมซึ่งไม่แปลก
ถามมันว่ามึงอ่ะมาทำไมตั้งแต่8 โมงครึ่งมันก็สารภาพมาบอกว่าเนี่ยพี่ผมก็นอนอยู่แล้วผมก็ตั้งนาฬิกาปลุกนะเสร็จแล้วจู่ๆบิดาก็เดินเข้าห้องมาแล้วบอกว่า ตื่นได้แล้วลูกเดี๋ยวไปแข่งการ์ดไม่ทันนะ ผมก็ได้แต่มองหน้ามันอ่ะ
เกลียดเสียง
พ่อพูดอย่างนี้จริงเหรอวะ
ก็ประมาณนั้นแหละครับผมดูจากทรงคุณพ่อของแอนโฮแล้วก็เป็นประมาณนั้นแหละครับ
นี่แหละผมมาขยายสาเหตุนี่แหละว่าทำไมแม่งถึงไปตั้งแต่เช้าขนาดนั้น
นะฮะและนี่เป็นมุมมองของพี่กิ๊ดกิจนะฮะที่โดน เร่งนะครับเอาจริงๆผมไม่คิดว่าในชีวิตนี้จะเห็นแอดโฮแม่งมาถึงก่อนเรา
เป็นไปไม่ได้อะ
เออ
เป็นไปไม่ได้
first time first time ever
First and last time
แล้วคือด้วยความที่มาเร็วอะ รถเมล์ก็โล่งไปถึงก็ไวไปถึงอะเขายังจัดเก้าอี้ไม่เสร็จอะ
อืม
แล้วแอดซันแชทมาบอกประมาณว่าหยิบใบ decklist ให้ด้วยพวกผมก็มองหน้ากันอะไหนคือ decklist
ไม่มียังไม่ตั้ง
ยังไม่มีเลยแล้วด้วยความที่แบบยังไม่ได้กินอะไรมาด้วยไงก็เลยงั้นไปหาอะไรกินก่อนจนแบบ รวมทีมกัน2ทีมเลย
นะฮะก็จะรวมทีมได้ก็11 โมงป่ะเพราะว่าฝั่งแอสตันยังไปไม่ถึง
ใช่ใช่ใช่
7:30
สุดมากไปกันเช้าจริงๆ